สยามไดคัท ดอทคอม
넌 사랑하지 않아. 너가 사랑하는 남자는 누구야? 자기 전 문자 하는 남자 누구야? 먹는 커피 다 주는 그 남자 누구가? 널 사랑하지 않아. 너랑 같이 영화 본 남자 누구야? 내가 의심한 거라면은 말해줘. 아니란 걸 나밖에 없다고 말야. 내게 말해줘.
เครื่องปะกล่องเกี่ยวก้นนะครับ ขนาด เจ็ดร้อยมิลลิเมตร มือหนึ่ง อันนี้การตั้งเครื่องปะกล่องเกี่ยวก้นนะครับ ช่วงหน้าเราก็ใส่กระดาษนะครับ ต่อมาก็จะเป็นช่วงของเขาเรียกว่า pre-fold ถ้าไม่มีงาน pre-fold เราก็วิ่งต่อไปนะครับ ก็มาถึงช่วงนี้ อ่า ช่วงนี้ต่อไปจะเป็นการตั้งเกี่ยวชุดแรกก่อน ก็จะเป็นช่วงนี้ ให้ดูภาพจะได้เข้าใจกัน ก็คือจะเกี่ยวตัวนี้งับ ส่วนฝั่งตัวนี้ก็เกี่ยวตัวนี้งับ พอเกี่ยวเสร็จปุ๊บ สิ่งที่เกี่ยวจะเข้ามาโดนหนีบนะครับ ตัวนี้เกี่ยวก็จะเข้ามาหนีบตัวกลาง อ่า แล้วก็วิ่งต่อไป แล้วก็มาเกี่ยวชุดที่สอง เกี่ยวชุดที่สองนี้ก็คือตรงนี้ กล่องตรงนี้ เกี่ยวขึ้นมาแล้วก็พับ พับมาแล้วด้าน ด้านปีกนี้จะพับออก ปึ๊บๆ ก็คือมันจะเข้าโค้งตัวนี้ โดนเกี่ยวขึ้นมาแล้วก็พับออกนิดนึง ก็จะโค้งเข้าไปเข้าร่องตรงนี้ อืม
สยามไดคัท ดอทคอม.